พาคุณผู้ชมค่ะไปดูในเรื่องของตำรวจตระเวนชายแดนภาคที่ 2 ค่ะเยี่ยมกำลังพลจากเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชาค่ะตชด.ภาค 2 ค่ะเยี่ยมกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชายืนยันทุกนายมีขวัญกำลังใจดีเยี่ยมค่ะพร้อมส่งกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยที่ศูนย์อพยพค่ะ พลตำรวจตรีดร.กิติมศักดิ์ปลาทองค่ะผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 2 ค่ะเปิดเผยว่ากองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนและกองบังคับตำรวจตระเวนชายแดนภาคที่ 2 ค่ะนำโดยพลตำรวจโทนิตินัยหลังยานายค่ะผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนแล้วก็พลตำรวจตรีรุ่งโรจน์ฐานกูลปุญยสิริรองผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมกำลังพลตำรวจชายแดนแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บจากการป้องกันประเทศค่ะและการสู้รบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาโดยได้ตรวจเยี่ยมตำรวจตระเวนชายแดนที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่จำนวน 7 นายค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีรวมทั้งการเข้าสอบถามอาการตำรวจตระเวนชายแดนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บระหว่างพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จำนวน 2 นายค่ะ
ค่ะขณะเดียวกันนะคะทางคณะก็ยังได้ตรวจเยี่ยมศูนย์พักพิงช่วยเหลือประชาชนค่ะพร้อมกับมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคแล้วก็เงินช่วยเหลือครูตำรวจตระเวนชายแดนผู้ดูแลเด็กโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนค่ะพร้อมให้คำแนะนำในเรื่องของการปฏิบัติตัวค่ะเพื่อลดความวิตกที่เทศบาลเมืองเดชและวัดกุดหวายค่ะอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีพลตำรวจตรีกิติศักดิ์ค่ะยังได้กล่าวอีกค่ะว่าคณะนะคะก็ยังได้เยี่ยมสิ่งของบำรุงขวัญที่ร้อยตำรวจตระเวนชายแดน225ค่ะเข้าเยี่ยมที่ทำการชั่วคราวที่เขาพระวิหารค่ะแล้วก็รับฟังบรรยายสรุปพร้อมกับพบปะเยี่ยมกำลังพลที่มีภาวะจากความเครียดจากการสู้รบค่ะที่อบต.จานใหญ่อำเภอกันทรารักษ์จังหวัดศรีสะเกษและเข้าพื้นที่เขาพระวิหารซึ่งกำลังพลนะคะตำรวจตระเวนชายแดนทุกนายค่ะถือว่ามีความพร้อมในการปฏิบัติงานในพื้นที่แล้วก็ทุกนายมีขวัญกำลังใจดีเยี่ยมค่ะ ก็ส่งกำลังใจไปให้พี่ๆทหารนะคะที่ยังคงปฏิบัติหน้าที่กันอยู่ณตอนนี้ค่ะ
ค่ะ